นั่นแหละ
มีแต่พระบ่มีเณร
ไม่เป็นคนสร้าง
เดี๋ยวเบิ่งว่าบ่มีคนเด้เต็มหนึ่ง
อืม
ผลมีฮอด ATM เฮ็ดขึ้นไปอีกคือเก่าน่ะเป็นสั้น ปล่อยว่านหน่อยเหมือนคน
บ่ได้มา
โอ้แต่กี้เฮ็ดบ่ได้บ่เฮ็ดคักปานนี้แล้วเนาะ
มาคือ
เงินมาใส่แต่นอสรพงษ์นี่เนาะ บ่เฮ็ดเหลือจ้ะ
บริจาค
นั่นก็สินำมันศรัทธานี่นะครับว่าเอาดาราเป็นตัวดึง
เนาะได้ซุมื้อ
บาดนี้
ผ้าป่า
ขันมาจังสิ สิเอาลอตเตอรี่ตะลีหรือเสือตัว
อืม
ท่านได้ใส่อยู่เสือ วัดหลวงพ่อโตอยู่ถึงใส่ เอาลอตเตอรี่มาขายนำ แต่กี้บ่มีต้นไม้ต้นไหนเนาะเจ้าเนาะ
อืม
สรพงษ์ยืนโยงอยู่แล้ว
บัดนี้เฮ็ดได้คักแค่ว่า
เป็นโฮมเหมือนน้องแม่เนาะ
ตอนตะทุ่งท่านตะวันนี่
ถ่ายปุ๊บเขาก็บ่ฮู้ว่าอยู่ไสเด้เพื่อนถ่ายเอง ใส่สมาร์ทโฟนเหมือนเด้
วันนี้วันที่ 23 เมษายน 2557 ขณะนี้อยู่ที่วัดหลวงพ่อโตสรพงษ์ ชาตรี ที่จังหวัดนครราชสีมา
นั่นหงส์ดำ
นะ
นั่นหงส์ดำแม้ตัวเดียวนะ
โอเค
คุณหงส์ขาว
หงส์สีไหนวัน
หงส์นี่ละหงส์
มันก็อยู่จะไรสิ
แต่เย็น
มันก็เย็น
อาขาจุ่มน้ำมันกันหาย่านบ่
กาดำ
ไปข้างๆผม
ไปย่างแบบนี้ไป
ไปเดี๋ยวนี้
เอาจะไปวิหารเพิ่นแล้วเนาะ
อิ่มเลยหัวอาหารมากินเลย
ถ่ายรูปภาพนิ่ง
มันหลายหลายสิว่าติ